สวัสดีครับพี่น้องครับ มื้อนี้ก็มาพบมาพ้อกันอีกเช่นเคยนะครับ ผมจะพาพี่น้องนะครับ เข้ามาย่างเบิ่งนะครับ ไฮ่สวนที่เฮาบำรุงดูแลรักษาได้นะครับผม อายุ 2 เดือนกว่าๆ แล้วนะครับผม เนี่ย คือเขาอายุย่างเข้า 2 เดือนกว่าๆ แล้ว มาที่นี่นะครับ เหตุผลที่ผมแนะนำให้พี่น้องบำรุงเนี่ย เพราะอิหยัง พี่น้องมองเห็นร่องมันละไปบาดนี้นะครับ หลังจากที่บำรุงแล้ว แล้วก็ฝนตกลงมาใส่นะครับ ในช่วงนี้นะครับ มันเนี่ยมันใหญ่นะครับ มันสูงขึ้นมาแน่นะครับผม มันสิปกคลุมร่อง เห็นบ่ ถ้าปกคลุมร่องปุ๊บนะครับ แสงแดดอาจจะบ่ถึงนะครับ ในช่วงขณะที่ประมาณ 2 เดือนกว่าๆ จะไปหา 3 เดือนเนี่ย ถ้ามันเฮาเป็นลักษณะนี้จะบ่มีปัญหาเรื่องหญ้าในร่องมันเลยครับพี่น้อง เนี่ยก็คือเป็นผลดีนะครับผม เป็นผลดีกับพี่น้องนะครับ จะบ่มีปัญหาเรื่องหญ้าในร่องมัน นี่คือวิธีการกำจัดหญ้าในร่องมันที่ดีที่สุดนะครับผม ดีแบบใดเฮาบ่ต้องได้ใส่ยาฉีดนะครับ บ่ได้ใส่ยาฉีดนะครับ บ่เป็นพิษเป็นภัย บ่แพ้มันเฮานะครับผม ถ้าเฮาบำรุงได้มันจะเป็นลักษณะนี้นะครับ แปลงนี้บำรุงได้นะครับ ฉีดคุมหญ้าเทื่อเดียวนะครับ อายุย่างเข้า 2 เดือน 2 เดือนกว่าๆ เนี่ยนะครับ สูงแล้วครับพี่น้อง บางคนบ่เชื่อนะครับผม กะซอยบ่ได้เนาะ อันนี้ก็คือเว้าตามจริง ตามความจริงนะครับ ตัวนี้ใส่ปุ๋ยขี้ไก่ผงรองพื้นนะครับผม ใส่ปุ๋ยขี้ไก่ผงรองพื้นนะครับ ไร่หนึ่งประมาณ 30 ถึง 35 สอบต่อ 1 ไร่นะครับผม หลังจากฝนตกนะครับ ไปแล้วหลายหลายครั้งหลายเที่ยวนะครับผม กะเฮ็ดให้มันเนี่ยรู้สึกว่าใหญ่ แล้วก็ซัดขึ้น แล้วก็ฉีดปุ๋ยเกล็ด 25-55 ผสมน้ำยาเร่งรากไปสองสามเทื่อแล้วนะครับผม เนี่ยครับ กะสิอยู่ประมาณนี้ครับพี่น้อง พาพี่น้องย่างเข้าเบิ่งในร่องนะครับ เนี่ยครับ ก็รู้สึกว่านะครับ อยู่ในระดับเพียงพอนะครับ แต่ว่านะครับ ฝนตกลงมาเนี่ยรู้สึกว่าเพิ่นจะยืดเร็วนะครับ ยืดเร็วเพราะหยังเฮา มันได้ปุ๋ยพร้อม แล้วก็ได้น้ำ ได้น้ำได้ปุ๋ย มันใหญ่เร็วครับพี่น้อง เนี่ยครับ ประมาณ 2 เดือนนะครับ 2 เดือน 1 สัปดาห์นะครับ ประมาณนี้นะครับ ก็ถือว่าโอเคเลยครับพี่น้อง เบิ่งร่องมันนะครับ เนี่ยครับ ร่องมันที่ผมนั่งลงมาเฮ็ดให้พี่น้องเบิ่งนี่ มองสอดนะครับ ก็มีอยู่หญ้านะครับ มีต้นหญ้าต้นหูกระต่ายก็มีแต่นะครับ แต่ถ้าแดดส่องบ่ถึงนะครับ เพิ่นก็บ่มีการเจริญเติบโตนะครับ เพิ่นก็สิเฮ็ดให้ต้นมันน้อยมันลั่งอยู่ลักษณะนี้นะครับ ก็บ่ใหญ่นะครับ เนี่ยครับ หญ้าบ่มีนะครับ พวกหญ้าค่อมหญ้าต่างๆนะครับ ที่ขึ้นนำร่องมันบ่มีนะครับผม ก็สิอยู่ประมาณนี้ครับพี่น้อง ถ้าสมมุติว่าเพิ่นได้น้ำได้ปุ๋ยนะครับ เฮาบำรุงถึงนะครับ เนี่ยครับ ประมาณ 2 เดือนกว่าๆ นะครับผม 2 เดือน 1 สัปดาห์นะครับ ก็สิ อยู่ประมาณนี้ครับ จะบ่มีปัญหาเรื่องหญ้าแล้วบาดนี้นะครับผม ถ้าต้นใหญ่ลักษณะนี้แล้วนะครับ เฮาสามารถใส่ฮอร์โมนนะครับ มันลงหัวนะครับ หรือเฮาผสมใส่ได้นะครับ ตามสูตรที่ผมแนะนำพี่น้องนะครับ ผมแนะนำพี่น้องไปแล้วหลายครั้งหลายเที่ยวแล้วนะครับผม บ่ว่าจะเป็นสูตรผสมเอง บ่ว่าจะเป็นสูตรสำเร็จ เฮาหาซื้อตามท้องตลาดได้ ถ้าผู้ใดบ่เข้าใจนะครับ เกี่ยวกับปรุงเองนะครับ ก็ให้พี่น้องนะครับ เข้าไปเบิ่งย้อนหลังในคลิปต่างๆนะครับ ในคลิปการบำรุงหัว เฮ็ดให้มันลงหัว เฮาผสมเองใส่ได้นะครับผม ถ้าพี่น้องบางท่านว่า โอ้ย สิฉีดดูขนาดนั้น คือสิบ่มีเงินซื้อใส่ดอก ปุ๋ยเกล็ดนะครับ ที่เฮาเอามาใส่มาผสมเนี่ย ถุงหนึ่งแค่ 35 บาทครับพี่น้อง สามารถฉีดได้หลายไร่นะครับ ถุงหนึ่งเนี่ย 35 บาท ปุ๋ย 2555 เนี่ย ผมซื้อมานี่ ซื้อมาจำนวนคือ 10 ถุงเนี่ย เพิ่นก็ขายให้แค่ 30 บาทต่อถุง ถุงหนึ่งเฮาละลายน้ำฉีดได้หลายถังนะครับผม ได้หลายถังฉีดนะ เฮาฉีดฮอร์โมน เฮาบ่แม่นว่าฉีดยาฆ่าหญ้า เฮาสามารถพ่นไปได้เลยนะครับ ขอแต่ให้มันถืกใบนะครับ เป็นอาหารทางใบ เร่งต้นเร่งใบ เฮาฉีดเทื่อละสามร่องนะครับ สามร่องสี่ร่องนะครับ ผู้ใดเคยฉีดสิฮู้จักครับ ถ้าผู้ใดบ่เคยฉีดอาจจะมีการคอมเมนต์เข้ามาว่า มันใส่นี่ ใส่ลักษณะใด มันใส่เปลืองเกินไปบ่นะครับ หรือว่าเฮาใส่ ย้านบ่มีเงินซื้อใส่นะครับผม พี่น้องลองเข้าไปเบิ่งนะครับ ศึกษาเบิ่งแล้วล่ะ หรือนะครับ หรือเข้าไปถามเบิ่งราคาเบิ่งนะครับผม ในถุงหนึ่งนี่ที่เพิ่นเฮ็ดมาขายนี่ถุงแค่ 35 บาทครับพี่น้อง ต้นทุนก็ต่ำอยู่เด้นะครับผม แต่ว่าเฮาก็ฉีดบำรุงเอา ถ้าผู้ใดเฮ็ดจำนวนหลายก็ละลายน้ำฉีดนะครับผม ละลายน้ำใส่ถัง ถัง 200 ลิตรนะครับผม ถัง 200 ลิตร พี่น้องก็เอามาตวงนะครับ หรือบ่ตวงก็มันก็สิมีฉลากเพิ่นบอกแนะนำอยู่นะครับผม ว่าเฮาสิใส่ประมาณเท่าใดนะครับ น้ำ 200 ลิตรสิใส่จักกิโล สิใส่จักถุงนะครับผม น้ำ 200 ลิตรฉีดได้หลายไร่ครับพี่น้อง เฮาบ่จำเป็นต้องไปย่างช้านะครับ เฮาฉีดพ่นไปเลยนะครับ เหมือนรดน้ำต้นไม้นั่นแหละนะครับ ฉีดไปเลย บึ้มๆ ไปเลยนะครับผม ขอให้โดนใบนะครับ ขอให้โดนใบแค่นี้ก็ดีแล้วนะครับผม ถ้าในช่วงหน้าฝนนะครับ มีฝนตกลงมาแน่ เฮาก็ใส่สารจับใบเอาเด้อพี่น้องเด้อ ผู้ใดดูฉีดขยันฉีดผู้นั้นก็ได้นะครับ ผลผลิตก็สูงครับพี่น้อง ถ้าเฮาใส่ปุ๋ยปีละเทื่อ ผลผลิตอาจจะบ่ได้เต็มที่ คือความคิดของเฮานะครับ เฮาได้แค่ปีหนึ่งอ่ะ 3 ตัน 4 ตันนะครับ 4 ตันก็ถือว่าเต็มที่แล้ว ถ้าอย่างเก่งเก่งสุดแล้วนะครับ ไฮ่ที่ดีๆ เนี่ย 5 ตันแค่นั้นนะครับ แต่ถ้าบำรุงคือผมเว้านะครับ หันมาใส่ตัวนี้แล้วก็ฉีดระเบิดหัวพร้อมนะครับ ฉีดระเบิดหัวก็คือ 0060 นะครับ มีนะครับปุ๋ยเกล็ดในรูปแบบ 0060 เฮามาละลายน้ำฉีดในช่วงอายุมันที่เหมาะสม ในช่วงอายุ 2 เดือนกว่าๆนะครับ 2 เดือนกว่าๆเนี่ย ถ้ามันใหญ่นะครับ ต้นใหญ่แล้วนะครับ หรือนะครับเริ่มออกหัวแล้ว เฮาสามารถมาผสมใส่นะครับ มาผสมใส่เองได้นะครับ พี่น้อง เฮาสามารถมาผสมเองใส่ได้ แล้วก็สิเป็นการลดต้นทุนนะครับ เป็นการลดต้นทุนของเฮานะครับ เนี่ยครับ ก็คือดีนะครับ สำหรับพี่น้องที่บำรุงนะครับ บำรุงมัน เฮาจะบ่ได้ไปซื้อยาฆ่าหญ้ามาฉีดนะครับ มันก็สิดีหลายๆอย่าง มันเฮาก็ใหญ่ไว ผลผลิตเฮาก็จะได้สูง เฮาได้บำรุงตั้งแต่อายุ 2 เดือนนะครับ ใส่ฮอร์โมนลงหัวนะครับ หรือผสมสูตรมันลงหัว เฮาผสมใส่เองก็ได้นะครับ ที่ผมแนะนำเข้าไปนะครับ เอามาใส่ให้มันเป็นประโยชน์นะครับ พี่น้องอย่าฟังซื่อๆเด้อนะครับ ในช่วงนี้เอามาทดสอบทดลองเบิ่งนะครับ พี่น้องบางท่านเพิ่นก็เข้ามาว่าเฮ็ดตามเนี่ยได้ผลดีครับ เพิ่นว่าได้ผลดีครับ แต่พี่น้องดูนะครับ พี่น้องขยันฉีด พี่น้องเขามาฟังแล้วก็เอาไปเฮ็ดนำ ก็มีประโยชน์ครับ ถ้าพี่น้องฟังแล้วนะครับ บ่ไปเฮ็ดตามนะครับ ก็บ่มีประโยชน์หยังนะครับ ตัวนี้ทดสอบทดลองมาแล้วได้ผลดีครับพี่น้อง เนี่ยเห็นบ่ ย่างจนจะบ่เห็นร่องมันแล้วครับพี่น้อง แต่ว่ามันก็ดีอย่างหนึ่งเด้ เวลาเฮานั่งลงนี่นะครับ นั่งลงในร่องมันเนี่ย เฮาจะเห็นร่องเลยนะครับ เนี่ยเห็นบ่ ก็ถือว่าโอเคครับพี่น้อง ก็ถือว่าร่องมันเฮานี่สะอาดนะครับ เกลี้ยง บ่มีหญ้านะครับ บ่มีปัญหาแล้ว บ่มีหญ้าจะมาแย่งปุ๋ยมันเฮาไปกินแล้ว เฮาสามารถใส่ได้ บ่ว่าจะเป็นในรูปแบบหยอด บ่ว่าจะเป็นในรูปแบบฉีดทางใบก็ได้เด้อพี่น้องเด้อนะครับผม ให้พี่น้องเอาไปปฏิบัติเฮ็ดตามนะครับ เป็นผลดีมีประโยชน์แก่เจ้าของ เฮ็ดจั่งใดให้ได้ไร่ละเป็น 10 ตันนะครับ ลองเบิ่งคือผมนะครับ ลองเบิ่งคือผมเว้านะครับ พี่น้อง ว่ามันจะได้จริงๆบ่นะครับผม เคยได้ไร่ละ 3 ตัน 4 ตัน อยากให้ลองเบิ่งนะครับ ท้าพิสูจน์เลยนะครับผม นำไปใส่เบิ่งหลายๆสูตรที่ผมแนะนำ ผมเฮ็ดมันระยะสั้น ก็ผมอยากมาแนะนำพี่น้องให้เฮ็ดตาม อยากมาแนะนำให้พี่น้องเฮ็ดตามนี่เพราะหยัง หัวใหญ่จริงๆนะครับ มันอีเหลียงน้อยนะครับ ผมบ่คิดว่าผมไปซื้อมานำเพิ่นเนี่ย ไปซื้อพันธุ์มานำเพิ่นนี่ ปีว่างหั้นเนี่ยครับ ปีที่แล้วนะครับ ผมเอามาลงปลูกนะครับ หัวใหญ่นะครับ เป็นวานะครับ หัวใหญ่เป็นเมตร ผมก็ยังตกใจว่า อ้าว ไปซื้อมานำเพิ่น ไปเห็นเพิ่นถอนอยู่กับตาเจ้าของนี่ว่าแค่หัวอุ้มปุ่มอิ่มปิ่ม หัวยางใหญ่สุด ยาวสุดนี่ก็ยังบ่ถึงศอกเลยนะครับผม ยังบ่ถึงศอกเลย อันนี้ของเจ้าของเนี่ยเป็น โอ้ย พี่น้องเอ้ย ผมก็ออนซอนนะครับ ยกก็บ่อยากขึ้นนะครับ แค่อายุมัน 6 เดือน แต่เฮาต้องบำรุงดินให้ได้เด้พี่น้อง บำรุงดินให้ได้ คือผมเว้าล่ะ ผมมีคลิปที่บอกว่าบำรุงดินนะครับ ให้เขาไปเบิ่งกันนะครับ บำรุงดินให้ได้ มีปุ๋ยอยู่ในดินเฮาหลายๆนะครับ มันเฮาจะใหญ่ไว หัวจะใหญ่ แล้วก็บำรุงหัวให้ได้นะครับผม ในช่วงจังหวะถ้าเฮาบำรุงหัวตั้งแต่อายุ 2 เดือนไปหา 4 เดือนนี่ หัวใหญ่แล้วครับพี่น้อง ถ้าเป็นมันปีของเฮาเนี่ยบ่ เหง้าหนึ่งนี่บืนใส่เป็น 100 โลครับพี่น้องนะครับผม ตัวนี้เรื่องจริงครับ อยากให้ลองเบิ่งนะครับ จั่งเว้านะครับ ผู้ใดมีความคิดเห็นจั่งใดก็จั่งคอมเมนต์เข้ามานะครับ คอมเมนต์เข้ามาถามนะครับ ครับผม คลิปนี้นะครับ ผู้ใดฟังแล้วนะครับ มีประโยชน์ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจทั้งช่องนะครับ คลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงส่ำนี้ครับ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ